อร่อยไม่เกรงใจใครเลยค่ะสำหรับสปาเกตตี้กะเพราเนื้อย่างจานนี้ วิธีคือง่ายสุดๆ ว่าแล้วก็มาเริ่มทำกันเลย ขั้นแรกเราจะเริ่มจากการต้มเส้นสปาเกตตี้กันก่อนนะคะ นำเส้นสปาเกตตี้เบอร์สามมาต้มในน้ำเดือดที่ผสมเกลือเล็กน้อย โดยที่เราจะต้มประมาณ เจ็ดถึงแปด นาที เพื่อให้ได้เส้นแบบ al dente เมื่อเส้นสุกดีแล้วก็นำมาพักไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปย่างเนื้อกันเลยค่ะ ใช้ Bertolli Classico Olive oil ในการย่างเนื้อและผัดสปาเกตตี้ น้ำมันมะกอกสุดคลาสสิกที่รสชาตินุ่มนวลและให้กลิ่นหอมของมะกอก ช่วยทำให้เนื้อย่างของเราหอมอร่อยยิ่งขึ้น ทนความร้อนได้ถึง สองร้อยสิบ องศา ใช้ได้สบายใจไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปผัดสปาเกตตี้กันต่อเลย Bertolli Classico Olive oil เหมาะทั้งย่าง ผัด และทอด โดยเฉพาะเมนูสปาเกตตี้หรือสเต็ก เพราะเขาให้กลิ่นหอมของมะกอก ทำให้เข้ากันได้ดีกับอาหาร เพิ่มความอร่อยให้ทุกเมนูของเรายิ่งขึ้น ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ น้ำปลา และน้ำตาลทราย ตบท้ายด้วยน้ำต้มเส้นสปาเกตตี้ คนทุกอย่างให้เข้ากัน จากนั้นก็ใส่เส้นที่เราต้มไว้ลงไปเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันอีกครั้ง แล้วตบท้ายด้วยใบกะเพรา แค่นี้สปาเกตตี้กะเพราเนื้อย่างของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ดูสิคะ น่ากินมาก เพิ่มความอร่อยให้กับเมนูของเราด้วยน้ำมันมะกอกเบอร์ทอรี่ เพื่อสุขภาพที่ดีของเราและครอบครัวค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ